If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ เฟซบุ๊ค กลุ่มแล้วก็ ไอ จี นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น พอสโค อาริต้าทำตัวหน้าขายหน้า เขาเดินหาแฟนบอลพร้อมกดดันกรรมการ พอสโคตำนานกองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตำหนิมิเกลอาริต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลว่าทำไม่เหมาะสมที่เหมือนกับพยายามปลุกเร้าให้แฟนบอลกดดันกรรมการ ในช่วงที่เชิ้ตดำไปดูคลิปจังหวะย้อนหลังที่ข้างสนาม ในเกมที่อาร์เซนอลเปิดเอมิเรตสเตเดียมเอาชนะแมนยูสามต่อหนึ่ง ประตูที่สองของทัพไอ้ปืนใหญ่เป็นประเด็นที่ถูกพูดถึง วี เอ อาร์ ตัดสินว่าเกิดการล้ำหน้า จนมีการริบประตูคืน แต่กรรมการเครกพอลสันก็ให้อาร์เซนอลได้ลูกจุดโทษด้วย จากการที่มองว่าอเล็กซ์เตลิสไปทำฟาวล์บูคาโยซาก้า ซึ่งขณะที่พอลสันตรวจสอบจังหวะนี้ที่กล้องข้างสนาม อาริต้าพยายามปลุกเร้าแฟนบอลของทีมตัวเองด้วย พอสโคกล่าวว่าพูดกันตามตรงนะ ผมไม่ได้คิดว่าเกี่ยวกับการฟาวล์มากนัก มันนำไปสู่คำถามว่ามันเป็นการทำฟาวล์ที่ชัดเจนหรือเปล่า ซึ่งนั่นควรจะเป็นสาเหตุเดียวที่ทำให้ต้องไปเช็คกับทาง วี เอ อาร์ แน่นอนว่ามันเกิดขึ้นพร้อมกัน แต่ผมก็คิดว่าตรงจุดนี้ อาริต้าทำตัวหน้าขายหน้า เขาไม่ควรจะได้รับอนุญาตให้ทำแบบนั้น ถ้าคุณไปย้อนดูจังหวะนี้แล้วนะ คุณก็จะเห็นว่าเขาเดินไปหาแฟนบอล พร้อมกับพยายามที่จะกดดันกรรมการนิดหน่อย บรรดานักเตะที่อยู่แถวนั้นก็ทำแบบเดียวกัน มันไม่ควรจะมีการอนุญาตให้ทำแบบนั้น แต่แน่นอนว่าเตลิสเองก็ซุ่มซ่ามนิดๆเหมือนกัน เอดูเผยปืนเสริมทัพปืน หนึ่งถึงสอง รายซัมเมอร์นี้ เอดูผู้อำนวยการอาร์เซนอลยืนยันว่าในช่วงซัมเมอร์นี้สโมสรจะมีการเสริมทัพเพิ่ม หนึ่งถึงสอง ราย เพื่อสู้ศึกซีซั่นหน้า ปืนใหญ่เตรียมที่จะเสียเอ็ดดี้เอ็นเคเทีย อเลซองเดลักเซตและโมฮัมเหม็ดเอลเนนี่ที่จะหมดสัญญาหลังจบซีซั่นนี้ ในขณะที่ปาโบมารี ลูคัสตอเรล่า มาติโอเกนดูซี่ คอนสแตนตินอสมาโปรปานอส และเอกตอร์เบยริน ที่ถูกปล่อยยืมตัวก็พร้อมย้ายทีม ที่ผ่านมาสื่อรายงานอย่างต่อเนื่องว่าทีมของมิเกลอาริต้าจะเสริมทีมในตำแหน่งกองหน้าและกองกลางอย่างน้อยตำแหน่งละหนึ่งคน ซึ่งทางเอดูก็ยืนยันว่าทีมมีแผนสำหรับซัมเมอร์นี้แล้ว เราจะโฟกัสไปกับการเซ็นสัญญากับผู้เล่น หนึ่งถึงสอง ราย หลังจากซัมเมอร์การปฏิวัติเมื่อปีที่แล้ว เราต้องการก้าวไปอีกขั้น เราเตรียมยุทธวิธีเอาไว้เรียบร้อยแล้ว เอดูกล่าวผ่าน อี เอส พี เอ็น บราซิล กาเบรียลเชซุสกองหน้าของแมนเชสเตอร์ซิตี้ถูกมองเป็นเป้าหมายหลักของทีม รวมถึงมาเชลซาบิเซอร์กองกลางของบาเยิร์นมิวนิก เอลเนนี่ยืนยันพร้อมอยู่อาร์เซนอลหากสโมสรต้องการมั่นใจทีมจบที่สี่อันดับแรกของพรีเมียร์ลีก โมฮัมเหม็ดเอลเนนี่กองกลางอาร์เซนอลยืนยันว่าเขาพร้อมคุยสัญญาใหม่กับทีม หากสโมสรต้องการให้เขาอยู่กับทีมต่อไปในซีซั่นหน้า กองกลางวัย ยี่สิบเก้า ปี มีสัญญากับทีมจนกระทั่งจบซีซั่นนี้ กลับมาทำผลงานได้ดีใน สอง เกมหลังสุดที่ได้ลงสนามทั้งในเกมกับเชลซีและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยเอลเนนี่ย้ายมาเล่นกับอาร์เซนอลในเดือนมกราคมปี สองพันสิบหก ด้วยค่าตัวเพียง ห้า ล้านปอนด์ และส่วนมากเป็นนักเตะตัวสำรองของทีมมากกว่าตัวจริง โดยในซีซั่นนี้เขามีส่วนร่วมทั้งหมด สิบสอง เกม เป็นตัวจริง หก เกม โดยตามข้อมูลจากสื่อระบุว่าเอลเนนี่ได้รับค่าเหนื่อยกับอาร์เซนอลสัปดาห์ละ ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย ปอนด์ต่อสัปดาห์ เจ้านายบอกกับเราให้มีความเชื่อในสิ่งที่เราทำ และไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไร เพราะพวกเราทำได้ดีแล้ว แม้กระทั่งในช่วงที่เราแพ้หลังจากเกมกับเชลซี เราได้เห็นแนวทางที่เราเชื่อ เราเชื่อว่าการช่วยเหลือกันในทีมจะทำให้เราชนะได้ ผมทุ่มเททุกอย่างในทุกการซ้อมเพื่อการเป็น สิบเอ็ด คนแรกในทีมให้ได้ในทุกเกม และผมได้โอกาสในเกมกับเชลซี ผมคิดว่าตัวเองทำได้ดี สำคัญที่สุดคือ สอง เกมหลังสุดเราชนะทั้งหมด มันเป็นการรอคอยที่ยาวนานสำหรับผม แต่ผมเชื่อมั่นในตัวเองมั่นใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมต้องการช่วยให้อาร์เซนอลจบด้วยสี่อันดับแรก นี่คือสโมสรของผมตลอด หก ปีที่ผ่านมา พวกเขาเป็นครอบครัว และผมจะทำทุกอย่างเพื่อพวกเขาจนกระทั่งนาทีสุดท้าย ผมรักความท้าทายอยู่เสมอ ผมไม่ตัดสินว่าใครจะได้ลงเล่น ผมทำเพียงแต่ลงซ้อมต่อไปเพื่อแสดงให้เห็นว่าผมมีดีแค่ไหน เพื่อทำให้ผู้จัดการทีมเลือกผมลงเล่น และถ้าอาร์เซนอลบอกกับผมว่าเราต้องการคุณ ผมจะไม่คิดเกี่ยวกับการย้ายทีม มันคือครอบครัวของผมมาตลอด หก ปี ผมรักสโมสรแห่งนี้สำหรับเรื่องของสัญญา ผมจะรอคอยสโมสรตัดสินว่าพวกเขาต้องการอะไร อาร์เตต้ายอมรับซาก้าไม่ฟิตก่อนเกมถล่มแมนยู มิเกล อาร์เตต้ากุนซือของอาร์เซนอลออกมายอมรับว่าบูคาโยซาก้าและนักเตะอีกหลายคนต่างมีปัญหาเรื่องความฟิตก่อนเกมที่พวกเขาจะเอาชนะแมนยูในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ตามรายงานจากฟุตบอลลอนดอน ในเกมดังกล่าวแข้งทีมชาติอังกฤษมีชื่อเป็นผู้ทำประตูจากการยิงจุดโทษก่อนที่จะถูกเปลี่ยนตัวออกในครึ่งหลังเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บ ซึ่งนายใหญ่ชาวกันเนอร์ได้ออกมาเฉลยว่าจริงๆแล้วเจ้าตัวมีอาการมาก่อนที่จะเริ่มเกมแล้ว เรามีผู้เล่นอยู่ สี่ถึงห้า คนที่ยังไม่สมบูรณ์มาก่อน ซาก้าก็เป็นหนึ่งในนั้น รวมถึงเบนไวท์อีกคน กานิชาก้าก็มีปัญหาเรื่องดวงตา ในขณะที่เอ็ดดี้เอ็นเคเทียก็ไม่ค่อยได้ลงสนามมากนัก ลูกทีมของผมพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ลงสนาม และเราก็โชคดี บุคโยซาก้านั้นมีปัญหาตั้งแต่ช่วงเริ่มเกม แต่เขาต้องการลงเล่นเป็นอย่างมาก ก่อนหน้านี้เขาได้รับบาดเจ็บค่อนข้างรุนแรง และในเกมล่าสุดเขาก็มีอาการบาดเจ็บอีกครั้ง เราคงต้องรอดูว่ามันจะหนักขนาดไหน อาร์เตต้ากล่าว ปืนใหญ่เฮ เชซุสเปิดทางย้ายทีม กาเบรียลเชซุสกองหน้าทีมชาติบราซิลของแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ปิดโอกาสที่จะย้ายออกจากถิ่นเอติฮัดสเตเดียม ท่ามกลางกระแสข่าวเชื่อมโยงกับทางอาร์เซนอลเขากล่าวว่า มันไม่ใช่เพียงแค่ผมคนเดียว ถ้าคุณไปถามผู้เล่นทุกคน จะบอกเหมือนกับว่าผมต้องการลงเล่น นี่ไม่ใช่เวลาที่จะมาคิดเกี่ยวกับอนาคตของตัวเอง ผมต้องการสนุกกับการเล่น และมีสมาธิร่วมกับเพื่อนร่วมทีม ในการต่อสู้เพื่อแชมป์ลีก ไมค์แม็กกรัส นักข่าวจากเทเลกราฟ บอกว่าทางอาร์เซนอลกำลังจับตามองสถานการณ์ของเชซุสอย่างใกล้ชิด ในความพยายามที่จะเซ็นสัญญากับเขา เขาเหลือสัญญาปีสุดท้ายกับซิตี้ และทางซิตี้กำลังเดินหน้าคว้าฮาแลนด์อาร์เซนอลต้องการให้เขาเป็นกองหน้าตัวหลักของสโมสร เดลี่เมลแท็บลอยด์ของอังกฤษ รายงานข่าวว่าอาร์เซนอลสนใจและกำลังติดต่อกับกาเบรียลเชซุส สโมสรเชื่อว่าเดี๋ยวนี้มีความเป็นไปได้อย่างมาก โดยเฉพาะกับสัญญาของนักเตะที่กำลังจะหมด และคาดว่าผู้เล่นจะทำให้ดีลนี้เกิดขึ้น กูรูชี้อาร์เซนอลควรคว้ากองหน้าเบรนท์ฟอร์ดแทนตำแหน่งลากาเซตกาเบรียลอักบลฮอเชื่อว่าอาร์เซนอลควรเซ็นสัญญาดึงตัวอีวานโทนี่ดาวยิงเบรนท์ฟอร์ดมาแทนที่อเลซองเดลากาเซตที่กำลังจะหมดสัญญาตามรายงานจากเมโทร ดาวยิงชาวฝรั่งเศสกำลังจะหมดสัญญากับทีมหลังจบซีซั่นนี้ รวมถึงเอ็ดดี้เอ็นเคเทียที่ยังไม่มีการขยายสัญญาใหม่ ทำให้มิเกลอาริต้าต้องการกองหน้าคนใหม่เข้ามาเสริมทัพในซัมเมอร์นี้ อักบลาฮอเชื่อว่าโทนี่ซึ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นกับเบรนท์ฟอร์ดในพรีเมียร์ลีกเป็นปีแรก และทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยการยิงไป สิบสอง ประตู คือตัวเลือกที่เหมาะสมกับทีมจากลอนดอน ผมตัดลากาเซตออกไปเลย ถ้าผมเป็นอาร์เซนอลจะดึงกองหน้าระดับท็อปสองคนเข้ามาในช่วงซัมเมอร์แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พวกเขาควรมองหานักเตะอย่างโทนี่ เขาพิสูจน์คุณภาพของตัวเองในพรีเมียร์ลีกได้ในซีซั่นนี้ คุณจะไม่ต้องจ่ายค่าเหนื่อยแพงๆเลย เพราะเขาไม่ได้มีค่าเหนื่อยมหาศาลแบบนั้น และก็ไม่ต้องจ่ายค่าตัวแพงด้วย วิลเลียมกาลาดออกมาเตือนวิลเลียมซาลิบา ปราการหลังรุ่นน้อง ต้องพร้อมสำหรับการแย่งตำแหน่งในทีมอาร์เซนอลในซีซั่นหน้า ถ้าหากเขากลับไปเล่นให้กับทีมปืนใหญ่ เขากล่าวว่า ผมคิดว่าการที่พวกเขาไม่ได้ให้โอกาสกับซาลิบาที่อาร์เซนอล และผมไม่รู้ว่าทำไม นั่นทำให้เขาต้องย้ายมาที่มาร์เซย เขาทำผลงานได้ดี นั่นทำไมเขาถึงถูกเรียกตัวไปติดทีมชาติ เพราะเขามีซีซั่นที่ยอดเยี่ยมกับมาร์เซย ถ้าเขากลับมาที่อาร์เซนอลเขาต้องพร้อมที่จะเริ่มต้นบนม้านั่งสำรอง เพราะเวลานี้อาร์เซนอลมีทั้งเบนไวท์และกาเบรียล เขาต้องพร้อมที่จะยอมรับกับบทบาทตรงนี้ มิเกลอาริต้าเล่นระบบที่หลากหลายอย่างหลังสามที่เขาสามารถใช้ซาลิบาได้ เขาต้องเข้าใจตรงจุดนี้และพร้อม ไม่เช่นนั้นอย่ากลับไป เพราะมันเป็นเรื่องยาก นักเตะดาวรุ่งตอนนี้ต้องการโอกาสที่จะลงเล่น และเมื่อเขาได้เริ่มลงเล่น เขาก็ต้องการลงเล่นในทุกเกม ปัญหาคือที่บางสโมสรเป็นเรื่องยากที่จะทำแบบนั้น กองหลังเป็นอะไรที่แตกต่างจากกองหน้า ซาลิบาอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เขาลงเล่นไปมากกว่า สามสิบ เกมที่มาร์เซย ดังนั้นถ้าเขากลับไปที่อาร์เซนอลและต้องการลงเล่นอีกครั้ง บางทีเขาต้องเริ่มต้นที่ม้านั่งสำรอง และถ้าเป็นแบบนั้นเขาอาจจะผิดหวัง เจอร์เมนเดโฟ อดีตกองหน้าของท็อตแนมฮอสเปอร์ เชื่อว่าทีมกาดีทองจะเบียดอาร์เซนอลในการแย่งท็อปโฟร์ในซีซั่นนี้ แม้ว่าจะถูกทีมปืนใหญ่แซงขึ้นอันดับสี่ไปเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เขากล่าวว่าผมก็ยังรู้สึกแบบนั้นกับผู้จัดการทีมคนนี้ กับผู้เล่นอย่างแฮร์รี่เคนและซอน เพื่อพวกเขาจะกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุด ผมยังรู้สึกว่าท็อตแนมจะจบในอันดับสี่ คอนเต้เป็นปัจจัยสำคัญ เขาคือผู้ชนะ สถิติของเขาก็บ่งบอกด้วยตัวเองอยู่แล้ว โปเชติโน่ต้องการโค้ชกลุ่มผู้เล่นอายุน้อย แต่สำหรับคอนเต้สำหรับนักเตะอายุน้อยที่เข้ามา ต้องพร้อมที่จะลงเล่นจริงๆ เพราะเขาต้องการชนะ นั่นทำให้ผมมั่นใจมากๆ เออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์ในวัยเด็กกับชุดแข่งอาร์เซนอล